Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Call of Duty Warzone Mobile นะท่านผู้ชมนะใน patch สองจุดหนึ่งหนึ่งจุดสอง นะท่านผู้ชมนะตอนนี้นะครับ Call of Duty Warzone Mobile นะครับเขาประกาศมาแล้วนะครับว่าจะเปิดปีหน้านะปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับในเดือนไม่เกินเดือนมีนาคมถึงมิถุนายนนะครับปีหน้านะท่านผู้ชมนะเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมโทรศัพท์มือถือ ของคุณไว้ให้ดีนะท่านผู้ชมนะเขาจะเปิดอย่างเป็นทางการเนาะท่านผู้ชมเนาะในปีหน้านะครับท่านผู้ชมนะอืมประมาณเดือนสามถึงเดือนหกนะฮะไม่เกินนั้นนะครับอ่าส่วนสำหรับใครที่แบบว่าอยากโหลดมาเล่นก่อนนะครับก็ลิงก์วิธีการโหลดอยู่ด้านล่างคำแชร์ใต้คลิปนะแปะไว้ให้แล้วนะครับวิธีการโหลดนะเออก็ย้าย store ไปโหลดได้นะครับที่ประเทศออสเตรเลียนะครับท่านผู้ชมนะหรือว่าสวีเดนนอร์เวย์อะไรพวกนี้นะครับย้ายไปโหลดได้นะคนดูนะอืมวิธีโหลดทำสอนมาแล้วนะครับ มาว่ามาว่าเราจะมาเล่นแบบ no ตึง no god ซะหน่อยตอนนี้พี่เกาคาเล็กสามร้อยพี่มันโชว์เทปโชว์ตรึงอยู่ มาว่ามาว่า นี่เด้ล็อกที่หัว ยิงที่หัวเพื่อบรรเทา โคตรลอกโคตรตรึง easy ไปฮะ เว้ยเหมือนเพื่อนเรามันเห็นนั่นน่ะ ขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ นะโม นะโมนะโมนั่นมันโก้จริงๆ yeah เฮ้ย อยู่ไหนกันหมดวะ มาดิมาดิ ตามหาก่อนนะครับคนดู ตามหน้าไอ้หน้าน้อง เย้บอย มาว่ะมาว่ะหุ้ยยิงจากด้านหลัง อ้าวตายนะตายนะ ตายนะตายนะสวย โคตรหล่อโคตรตรึงเลยครับฮาฟู มาดิมาดิ ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย เฮ้บอย โคตรึง ขยับมันดีก่อนดิ หนึ่งคนดูพี่กำลังขยับเก้าอี้ <laughs> เล่นไม่ถนัดซื้อเก้าอี้มาใหม่แล้วแบบ วางแขนไม่ถนัด มาดิมาดิอุ้ยเจอแล้วตัวหนึ่งตรงนู้นเลยนะฮะ ลากลากที่หัวลากที่หัว ลากหัวโนตรึง ลากหัวโนตึงลากหัวโนตึง โคตรล่อโคตรเท่ เฮ้ มาว่ะมาว่ะ แป๊บนึงคนดูผมปรับอืม อันนี้ลงดีๆหน่อยปรับสรีระใหม่นะครับมัน ไม่งั้นผมเล่นไม่ถนัดนะ ไหว ลากหัวโนตรึงโนก๊อตไปนอนทำไมล่ะพี่ไปลุย นะมูนูนะมูนูนะมูนะมันกรูจริงๆแต่แต่เต้นเต้น อยู่การไหมแอตตักแตกเกตเกตยออันเดอร์สตอร์นไหน เทคกันนะเกมิกันนะเด็กโซนเดอะสโนว์ เฮ้ยถึงจัด เฮ้ย ไปฮะ เฮ้ยเหมือนมีคนอยู่แถวนี้นี่เมื่อกี้นี่เห็นแวบๆนั่นไงนั่นไงเห็นเงาละ อ่ามึงโดนนะบอกก่อน ขึ้นไปเลยครับปีนครับที่นี่ เย่ ไหนว่า อัศจรรย์ใจเด้นี่ เงียบกริบเลยเด้แถวนี้โอ้ยนั่นไง เอาดิเอาดิ เอาดิ สวยสวยแตก อัศจรรย์ใจจริงดินี่ เฮ้ยเห็นแล้วคนดู อัศจรรย์ใจ ตาย ห้า easy take it easy โหลดกระสุนแบบโนนตรึง ไปฮะ Yeah วิ่งยังไง วิ่งแม่งไม่ทัน เนี่ยมันจุกมันจุก จุกจุกจุกโดนตายนี่นะใส่กระสุนมาเยอะนะครับสิบห้านัดอุ้ย อัศจรรย์ใจดี ว้า ถึงจะจ้าคนดู สไลด์ไปก่อนนะครับ โหลดกระสุนโหลดกระสุน เดินอยู่เดินหน่อยนะ แป๊บไม่เห็นมาคนดู นะโม นะโมโอ้นะโมมันโก้จริงๆเฮ้ย นึกว่าคนนึกว่าคน รอเสิร์ฟเลยนะนี่คนดูบอกเลย อยู่ไหนกันจ้า หายไปไหนหมดถามก่อน Yeah ตราปูจับส์ว่าคุณนาสรัสปุตินนั่นนะไอ มาดิมาดิ โอ้ยแป๊บนึงคนดูผมขยับเออโอเคดันหลังสักหน่อย มาดิมาดิ ดิบดิบดิบยสเดสดิบดิบดิบยสดิ ไม่เห็นมีคนเลยดิแต่นี่นะ มานั่งยืนรอนานแล้วนะนี่ <laughs> จะไปไหนกันหมด โอ้ยนั่นไงนั่นไงใช่ไหม โอ้โหโคตรดีดคนดู แม่งปืนแม่งต้องยิงทีนัดว่ะ สวยโดนละ สวยตายตาย ชนะยัง ยังไม่ชนะมาเลยสิบสามตัวเลยเหรอตอนนี้ โอ้กระสุนจะหมดแล้วนี่ว่าคนดู น่าจะจัด perk มาใหม่นะโอ้ข้างหลังเรามีเต็มเลยเนี่ยเพื่อนเราเนี่ยโอ้ผมไปซื้อกระสุนตรงนี้ก่อนดีกว่าคนดูนะ มีร้านขายสิเนี่ยน้าว เฮ้ย สวย สวย ตาย Take it easy ซื้อของก่อนนะครับคนดู อ่ากระสุน Mystery Box โอเค มาออก ใช้ของกล่องตรงนี้ก่อน โยนลงไปฮะว้า กระสุนมาเพื่อนสวย มันต้องอย่างงี้สิวะหัวหน้า อุ้ยมันมีคนนะฝั่งนั้นนะคนดู วิ่งหน่อยวิ่งหน่อย นั่นไง นี่ดิล่วงล่วงล่วง โคตรตึง headshot ด้วย ช็อต headshot ช็อต headshot อยู่ไหนนะโอ้นี่ไงมาอีกตัวนึงนี่ นี่หลายคนบอกว่าพี่โคกยิง bot อีกแล้วมึงมากับแม่มึงกูจะยิงกับแม่มึง หลอกหลอกหลอกหยอกหยอกคนดูแต่ก็เอาจริงนะ <laughs> มาด่านต่อไปครับ เอาเป็นน้าเป็นแสนเนี่ยมาหนึ่งคูณมันจีหนึ่งนอร์เวย์ มาดิมาดิโอเคมีน อืมตึงจะจัด พี่โคกนี่มานี่เก็บมดตาสดใสสดชื่น เอาด่านอื่นบ้างนะครับ Resurgence ไหมเออ Resurgence เอา Rebirth Resurgence นะคนดูไป let's go ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยสตาปูจับสกว่าคนนัดรัสปูตินนั่นนะอ่ะอ่ะทำไมด่านนี้มันดูเล็กๆ เป็นอะไรก่อนเล็กๆได้ไงอ่ะเฮ้ยทำไมมัน ทำไมมันดูเล็กๆวะ โทรศัพท์พี่จะไม่ไหวหรือว่าแพทมันเน่า แพทอาจจะเน่าก็ได้นะคุณดูนะแพทใหม่ๆนี่ชอบเน่านะชอบมีปัญหา นี่เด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 เอาดิ ระหว่างรอนะครับระหว่างรอ ระหว่างที่รอเขาให้ฉันนั่งค้างเธอจะได้ไหมนี่เฮ้ยข้างหลังนี่มันยังไงวะ มาดิ วู้ฮู้เอ้ยเกือบแล้วนะ มาว่ะมาว่ะ ตาปูจับสกว่าคนนัสรัสปูตินนะนะไออาอูเดอานัสเบบี้ยูปะอุกสึงนายตะเบเดเบเดเบเดเบยสเด มาดิ งั้นงั้น เตรียมลงฮะ ลงเลยเด้ครับลงก่อนตายก่อน อ่าฮะบอย อยู่ไหนอยู่นี้โอเค เอาเอาเดินนี่พี่เฮ้ยทำไมแมปนี้แม่งแหลกวะ อะไรอะ patch ใหม่เน่าแน่เลยนะนี่อย่างงี้ patch bug นะนี่คนดูไอ้ห่าอัปเดตยิ่งยิ่งอัปเดตยิ่ง bug ยิ่ง bug เพราะเกมเนี่ยไม่เข้าใจ <laughs> โหลดศูนย์นะโหลดศูนย์ เว้ยเว้ยเว้ย มันมันดูแหลกๆเหลือเกิน เอ เค โนตรึง ไปลุย เกมเกมอย่าพึ่งมึงอย่าพึ่ง <laughs> ไม่เกมมันดูหลอนๆ มาดิมาดิ โคตรหล่อโคตรตรีโคตรตรึงอะฮะฟู เดี๋ยวเราขึ้นไปจัดการมันด้านบนก่อนนะฮะคนดูนะอย่างนี้มันมีคนอยู่ด้านบนนะครับบนหลังคานะฮะ ไหนครับน้อง ไหนครับน้องเดี๋ยวร้องนะจ๊ะ เฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง เอาดิเอาดิยิงมดไม่สนลูกใครสวยดาวแล้วหนึ่ง เย้ ไข่ดาวพิเศษ พิเศษใส่ไข่อุ๊ย โอ้ มึงลาดกูเหรอลาดพี่ทำไมครับน้องนี่ดิยำกระหม่อม ยิงหัวแบบเจ็บๆโนตรึงโนก็อต กดซุนกันครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยเฟรมมัน drop นะครับคนดูนะ จะเกิดเป็นอะไรยี่เกม อ้าว อร่อยหน่อยอร่อยหน่อย ล่วง โคตรหล่อ หัวแตกแบบยำกระหม่อมตราบุจับหัวพุนนะอา ล่วง นี่เลยครับ ไม่ต้องลีลาครับ จัดให้ทุกคน สุดนะอุ้ยเหมือนจะมี เอ เค ดีกว่านี้ใช่ไหมนี่ ไม่มี เอ เค ตัวนี้อันนี้ เอ เค ติด scope นะ ไม่ใช่ไม่ดีอันนี้ อันนี้ไม่ติด scope นะครับคนดูไม่ติด scope แต่ก็โหดได้อยู่นะปืนมันไม่เกี่ยวหรอกอยู่ก็อยู่ก็ scope หรือไม่ scope มันอยู่ที่มือคน มาว่ะมาว่ะอ้าวยำกระหม่อมยำกระหม่อมสวยนี่ดิอุ้ยใส่สโลงด้วย ใส่สโลงเท่เสมอ เอาว่ะเอาว่ะ ลูกซองเราเนี่ยแหละตึงจ้าด แปดนัดตึงดึงไม่ดึงนี่ไงเฮ้ยเจอแล้วหนึ่ง ขึ้นไปฮะ อุ้ย เออ เออสวย เออ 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 เออไป ถึงจัดโคตรเดือดเมื่อกี้นี้ เดือดจนมึน ไหนใครมันยิงเพื่อนเราเมื่อกี้นี้ ช่วยมันก่อนนะครับ อ้าวใส่สมอเท่เสมอ โดนเสมอเท่สมอ อ่า โอเคนะท่านผู้ชมนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัวเกมอ่า อะไรนะไอ้ Call of Duty Warzone Mobile ใน patch สองจุดหนึ่งหนึ่งจุดสอง นะท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปเลยนะครับว่าเขาอัปเดตวันเปิดแล้วนะท่านผู้ชมนะเปิดอย่างเป็นทางการก็ไม่เกินนะครับเดือนสามถึงเดือนหกปีสองพันยี่สิบสี่นะท่านผู้ชมนะเตรียมตัวไปเล่นกันได้นะครับอืมก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากโหลดมาเล่นก่อนก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะก็จะได้เล่นแบบพี่นี่แหละคนดูเนาะอืม ก็ประมาณนั้นนะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย